ช่นอย่างนี้นะคะสามรส
ครับ
สามรสแสงทองนะคะ ที่สวนจะขายเฉพาะแสงทองเท่านั้นนะคะสามรสแสงทองขนาดเล็กประมาณสี่สิบเซน
ครับ ครับผม
สามสิบถึงสี่สิบเซนห้าสิบบาท ขนาดใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่ในที่นี้ก็คือหกถึงเจ็ดสิบเซน
อืม โอ้โฮ ตัวนี้เจ๋งจริงนะครับพี่
อ่า จะเป็น
ต้นใหญ่มาก
ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ประมาณนี้
ครับพี่ต้อย
อ่า ให้ดูเนี่ยหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนต้นอย่างนี้นะคะ เนี่ย ถ้ามาเลือกหน้าสวนจะได้แบบนี้เลย
โอ้โฮ ต้นนี้สวยจริง แล้วตรงนี้ส่งออนไลน์ไหม
ค่ะ
ราคา หกสิบ บาท ส่งได้ไหม?
ส่งเหมือนกันค่ะ
อืม
ราคาทั้งออนไลน์ทั้งหน้าสวนก็ราคานี้เลย แต่ออนไลน์จะเสียค่าจัดส่งนะคะถ้าแบบนี้กล่องใหญ่จะใส่ได้ประมาณสิบต้น
ครับผม ครับ ดีกว่า
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เบอร์ สิบสอง
ใช่
อุ๊ยน้ำอ้อยนี่สวยมาก
ถูก ค่ะ
นี่เป็นไซส์ออนไลน์ด้วยหรือเปล่าครับไซส์นี้
ใช่ค่ะ
ออนไลน์ก็ส่งได้ โอ้โฮ
คือตระกูลไต้หวันเนี่ย ผลขนาดผลอยู่ที่การไว้ผล
ครับ
จริงๆเขาจะไซส์ใหญ่ประมาณแอปเปิลนะคะ เกือบเกือบเท่าแอปเปิลเขียวแต่ทีนี้ถ้าคุณไว้ผลปริมาณเยอะ
ครับผม
ผลก็จะขนาดเล็กลง
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีมานะครับ แหล่งผลิตกิ่งพันธุ์พุทรานะครับ พี่น้องของจังหวัดอุบลราชธานีที่เป็นทั้งศูนย์เรียนรู้นะครับ การเพาะชำต่างๆ แล้วก็มีโชว์รูมให้เบิ่งนะครับ อยู่นี่จำนวนหลายไร่เลย เป็นพุทรากางมุ้งที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่อีกแหล่งหนึ่งช็อปได้เต็มที่กิ่งพันธุ์เพิ่นนี่งามแฮงคุณภาพดีส่งไวนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาที่สวนเสบียงบนดินนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำวิธีการปลูกแล้วก็สายพันธุ์เพิ่นว่ามีสายพันธุ์หยังแหน่ ราคาเท่าใดแหน่นำเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นเฮามาสวัสดีกับเจ้าของสวนก่อนครับ สวัสดีครับเอื้อยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าต้อยนะคะ ปานิสราทยบุตรเป็นเจ้าของสวนเสบียงบนดินนะคะ
ครับพิกัดเฮาอยู่ไสก่อนเอื้อยพิกัดเฮา
วันนี้ พี่พี่กัดอยู่ที่บ้านโนนแดงตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ครับ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
อ่าศูนย์แปดหนึ่งห้าหกหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดแปดหรือเฟซบุ๊ก
ครับ
ต้อยปานิสรานะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ก็ต้อยปานิสราเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ หลายช่องทางให้ติดตามเนาะครับเนาะแหล่งความรู้ทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ
มื้อนี้เฮามาอยู่แหล่งใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
ส่งทั่วภาคอีสานแล้วก็ทุกจังหวัดนะครับ อ่ะพี่ครับ มื้อนี้แนะนำสายพันธุ์นะครับผมว่าเป็นจังไดเนี่ย
อ่า ทีนี้อ่าแต่ละสายพันธุ์และราคานะคะ เดี๋ยวทำความเข้าใจกันก่อน
ครับ
เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท ไม่ใช่ทุกพันห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดเนาะ
<laughs> คือ
อ่า อย่างเช่น อย่างเช่นอย่างนี้นะคะ สามรส
ครับ
สามรสแสงทองนะคะ ที่สวนจะขายเฉพาะแสงทองเท่านั้นนะคะ
ครับ
สามรสแสงทองขนาดเล็กประมาณสี่สิบเซน
ครับผม
สามสิบถึงสี่สิบเซนห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ที่บอกว่าเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท ไม่ใช่ทุกสายพันธุ์ห้าสิบบาทนะคะ อันเนี้ยไซส์เล็ก
ครับผม
อ่า ราคาห้าสิบบาท ข้อดีของไซส์เล็กคือ เวลาส่งนะคะ เวลาส่งเราสามารถแพ็คได้ สี่สิบถึงห้าสิบ ต้นต่อหนึ่งกล่อง
ครับ
โดยที่ค่าส่งแค่ สามร้อย บาท
อืม
นะคะ อันนี้คือเพราะว่าเบ้าเขาเล็กเห็นไหมคะ
ครับ
เบ้าดินเขาเล็กเนี่ย เวลาแพ็คแพ็คส่งได้จำนวนเยอะนะคะ
อืม
อ่า อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ปลูกเป็นหนึ่งไร่สองไร่หรือปลูกหลายหลายร้อยต้นนะคะ
ครับ
อ่า ทีนี้อาจจะพามาดูสามรสแสงทองอีกเช่นเดียวกัน
ตลาดดีไหมพี่สำหรับสามรสเนี่ย
เอ่อ
หรือว่าทุกวันนี้เขาเขาก็ยังมีความต้องการสูงอยู่ในสามรส
สูงค่ะ ส่วนมากจะปลูกกันเป็นไร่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 มาที อ่า อย่างเมื่อเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปเห็นไหมหนึ่งร้อยต้นหนึ่งร้อยต้นอย่างเงี้ยค่ะสองร้อยต้นคือไร่ละหนึ่งร้อยต้นถ้าปลูกระยะสี่คูณสี่
ครับ โอ้ สี่คูณสี่หนึ่งไร่ได้หนึ่งร้อยต้น
ใช่ค่ะ
โอ้ยโอเค
อ่าทีนี้อันนี้เห็นไหมใกล้จะหมดแล้ว <laughs> เหลืออยู่นิดเดียว
สาม อันนี้ขออนุญาตนะครับ
สามรสแสงทองเช่นเดียวกัน ขนาดใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่ในที่นี้ก็คือหกถึงเจ็ดสิบเซน
อืม โอ้โหตัวนี้เจ๋งจริงนะครับพี่
อ่า จะเป็น
ต้นใหญ่มาก
ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ประมาณนี้
ครับพี่ต้อย
อ่า ให้ดูเนี่ยหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนต้นอย่างนี้นะคะ เนี่ย ถ้ามาเลือกหน้าสวนจะได้แบบนี้เลย
โอ้โหต้นนี้สวยจริง แล้วตรงนี้ส่งออนไลน์ไหมราคาหกสิบบาทส่งได้ไหม
ค่ะ ส่งเหมือนกันค่ะ
อืม
ราคาทั้งออนไลน์ทั้งหน้าสวนก็ราคานี้เลย แต่ออนไลน์จะเสียค่าจัดส่งนะคะ
ครับผม
อันนี้อ่าลูกค้าบางท่านก็จะเลือกไซส์นี้ ถ้าเป็นร้อยต้นเราส่งแบบเหมากงไปรษณีย์
ครับ
เหมากงไปรษณีย์ค่าส่งจะเริ่มต้นที่แปดร้อยบาท แต่ใส่ได้ประมาณเกือบสองร้อยต้น
อืม
นะคะหนึ่งกงทีนี้ค่าขนส่งเหมากงไปรษณีย์ขึ้นอยู่กับระยะทาง
ครับผม
ถ้าอย่างใกล้ๆ เช่น อุบลไปถึงบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดศรีสะเกษอะไรประมาณนี้อยู่ที่แปดร้อยบาท
อืม
แต่ทีเนี้ยถ้าระยะทางไกลขึ้นก็จะเริ่มไปเป็นพันสองสูงสุดอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทคือทั่วประเทศ
อ๋อ ที่อาจจะไกลๆหน่อยอืม
ใช่ค่ะหนึ่งพันแปดร้อยบาทแต่ว่าจะใส่ได้ประมาณร้อยแปดสิบถึงสองร้อยต้น
ครับผม
ต่อหนึ่งกรงนะคะกรงไปรษณีย์
ถ้าส่งกงกงไปรษณีย์นี่ความช้ำความอะไรนี่ ไม่ค่อยมีใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลยค่ะเขาจะเขาจะเป็นตู้เราก็ตั้งไปแบบนี้เลย
โอ้โห ครับผม
เราตั้งเหมือนที่เราตั้งไว้ในแปลง
โอ
นะคะ
้
อ่า แต่ทีเนี้ยข้อจำกัดของสามรสต้นใหญ่ก็คือว่าเวลาเราส่งกล่องนะคะ เวลาเราส่งกล่องกล่องเล็ก
ครับ
มันจะเป็นสี่ใส่ได้สี่หรือห้าต้นประมาณนี้ เวลาเราแพ็คนะคะ
ครับผม
ค่าส่งจะอยู่ที่ร้อยหกสิบบาท เป็นกล่องนะคะ เนี่ยมันจะส่งอย่างนี้ เราจะส่งอย่างนี้
ครับ
หนึ่งกล่องนะคะ กล่องใหญ่สิบต้นจะอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะค่าส่งเขาค่าส่งเขาจะแพงกว่าขนาดเล็ก
ครับผม ครับผม
เนื่องจากว่าเขามีความต่างที่น้ำหนัก น้ำหนักเบ้าดิน
อืม
อ่า เดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบนะคะให้ดูเปรียบเทียบ
ครับผม
นี่เห็นไหม ขนาดต้น
โอ้โห แตกต่างกันเยอะครับพี่
ถูกต้องค่ะ แต่ราคาต่างกันแค่สิบบาท มันต่างที่ค่าส่ง
โอ้อย่างนี้ถ้าใครมาซื้อหน้าสวนนี่ เลือกได้เลย
จัดแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะจัดแบบใหญ่ๆไปเลย
จัดแบบใหญ่ๆได้เลยก็ได้ อ๋อ
อันนี้พี่จะเอาไว้สำรองสำหรับลูกค้าออนไลน์ที่ต้องการปริมาณเยอะๆ แล้วส่งแบบกล่องนะคะ
ครับ
ถ้าแบบนี้ใส่กรงไปรษณีย์ได้หลายร้อยต้นเลยค่ะ
โอ้โห
นะคะ
แบบนี้
เราเราเรามีคือเป็นช้อยให้ลูกค้าเลือกแล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ
ครับผม
ถ้าแบบนี้กล่องใหญ่จะใส่ได้ประมาณสิบต้น
ครับ
อันนี้น้ำหนักจะประมาณเป็นกิโลเลยนะ ลองจับดูก็ได้ เห็นไหม
โอ้มีน้ำหนักเยอะจริงๆครับใช่ครับต่างกัน
มัน ใช่ มันต่างกันค่ะค่าส่ง ทำไมค่าส่งถึงต่างกันในแต่ราคาต่างกันแค่สิบบาท ราคาต้นพันธุ์
อืมด้วยน้ำหนัก
มันต่าง ต่างตรงนี้ด้วยน้ำหนักนะคะ
ต่างที่น้ำหนัก แต่ถ้ามาช็อปหน้าสวน
เลือกได้เลยใช่ค่ะ
มาเลือกได้เลย แล้วก็จะได้มาชมโชว์รูมของพี่ต้อยด้วย
ค่ะเลือก
เยอะแยะมากมายตรงนี้นะครับ หลายไร่
อ่า อันนี้เป็นพุพุทราไทยไปแล้วนะคะสำหรับสามรสนะ
สวยจริงๆ อืม
ทีนี้จะพาไปดูของนอกของนอก
ครับผม
พุทรานอกนะ อ่า จะเป็นกลุ่มไต้หวันนะคะ กลุ่มไต้หวัน
ไต้หวัน
อันนี้จะเป็นน้ำอ้อยนะ
น้ำ น้ำอ้อยนี่คือชื่อเขาเลยใช่ไหมพี่
อ่ะ น้ำอ้อยเบอร์สิบสองเนี่ยคือชื่อเขาเลยนะ
อ๋อ เขาจะมีเบอร์ของเขาเป็นเบอร์สิบสอง
ถูกค่ะน้ำอ้อยคือเบอร์สิบสองนะ อ่า ให้ผลขนาดใหญ่รสชาติหวานอร่อยนะคะ
อืม โอ้มีผลแล้ว พี่เอาเก็บไว้ได้ไหม
อ่า เก็บไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ต้นเขายังเลี้ยงไม่ไหวนะคะ
ครับผม
คือถ้าใครอยากเก็บต้นแค่นี้เก็บลูกเดียวพอ
เก็บลูกเดียว
ใช่ เอาไว้ชิมแต่ถ้าเราไปปลูกลงดิน
ครับ
เดี๋ยวเขาก็โตนะคะ เดี๋ยวเขาก็โต แต่ถ้าเป็นต้นพันธุ์อยู่แบบเนี้ย คือพี่จะโชว์ไว้ให้ลูกค้าเห็นเฉยๆว่าลูกเขาเป็นอย่างนี้ แต่ไม่แนะนำให้ไว้ผลนะให้ปลูกให้โตก่อน
อ๋อไม่แนะนำให้ไว้ผล
ใช่ค่ะ
นี่จะโชว์ลูกให้ดูมีลูกเต็มไปหมดเลย
อ่า
ต้นเท่าไหร่ครับน้ำอ้อย
นี่ น้ำอ้อยเนี่ยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นน้ำอ้อย เห็นไหมพี่จะมีราคาไว้ให้ทุกอันเลยถอน
อู้น้ำอ้อยสวย เดี๋ยวผมไปข้างหน้าดีกว่า
ถอนมาให้ดูก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเบอร์สิบสอง
ใช่
อู้น้ำอ้อยนี่สวยมาก
ถูก ค่ะ
นี่เป็นไซส์ออนไลน์ด้วยหรือเปล่าครับไซส์นี้
ใช่ค่ะ
ออนไลน์ก็ส่งได้ โอ้ย น้ำอ้อยกิ่งมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เขาได้ผลค่ะ สวยแทบทุกพันธุ์เลย
อื
นะคะ
ม โอ้โห สวยมาก
อ่า ถัดมาจะเป็นหยกขาวเห็นไหมคะหยกขาวจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท
ครับผม สองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้หยกขาว มีเบอร์ไหมครับ
ถูก
ถ้าเป็นหยกขาวเนี่ย
ไม่ค่ะ เป็นชื่อนี้เลย
เป็นชื่อนี้เลย
ถูกค่ะ
ผลใหญ่เหมือนกัน
ผลใหญ่เหมือนกัน คือตระกูลไต้หวันเนี่ย ผลขนาดผลอยู่ที่การไว้ผล
ครับ
จริงๆเขาจะไซส์ใหญ่ประมาณแอปเปิลนะคะ เกือบเกือบเท่าแอปเปิลเขียว
ครับผม
แต่ทีนี้ถ้าคุณไว้ผลปริมาณเยอะ ผลก็จะขนาดเล็กลง
อ๋อ
ถ้าอยากได้ผลใหญ่ๆ ต้องไว้ผลน้อยๆค่ะ
ครับ
นะคะ ถ้าไว้ผลเยอะแบบเป็นพวงคือ คืออยู่ที่เราอยากได้แบบไหน เราอยากได้ผลใหญ่ไว้ปริมาณน้อย
ครับ
เราไว้ปริมาณน้อยเราจะได้ผลใหญ่ๆ
ถ้าไว้เยอะก็จะผลเล็ก
ถ้าไว้เยอะๆ มันจะผลเล็กคล้ายๆ อ่า แดงอินเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นพวงๆอะค่ะ
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าเขาดก
เขาดก
เขาก็เลี้ยงไม่ไหว
อืม ครับพี่แล้วไอ้ที่ผสมเกสรน่ะที่มีชื่อเสียงในการผสมเกสรนี่เก่งอ่ะพี่แนะนำเป็นพันธุ์อะไรบ้าง
อ่ามีสองสายพันธุ์นะคะที่สวนใช้อยู่ก็จะมีแดงอินเดีย
ครับ อันนี้เลยนี่นี่นี่โอ้โหสวยมาก
นี่สวยไหม สวยมาก
สวยมาก
นางฟ้าเห็นไหมคะ
นางฟ้ามากๆ
อ่าที่เขาใช้เน้นใช้ผสมเกสรเห็นไหมเนี่ยขนาดเป็นต้นพันธุ์ดูลูกเขา
แต่ละเก่ง โอ้โหเพราะว่าอย่างนี้พอเขาดกอย่างนี้เลยเหรอครับถึงถึงอืม
ถูกค่ะคือ งอกออกมาก็ออกดอกมาก็ติดผลเลย
ครับผม
ติดผลง่าย
ติดผลง่ายสำหรับแดงอินเดียแล้วก็โตไวด้วยนะพี่นะ
ค่ะ ดก ค่ะ ดกเป็นพวง
โอ้โหเดี๋ยวดกเมื่อกี้ที่พี่ต้อยขึ้นมานะดกมากๆ
นะ อีกหน่อยการตลาดเขาจะมาแบบถ้าแซงสามรถได้เลยนะคะ ความดก
โอ้โหนี่แดงอินเดียหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เห็นไหมคะ ใช่ค่ะ
โอ้เป็นพันธุ์ที่เอาไปผสมเกสร
อ่าโซนโซนโน้นก็จะเป็นแดงอินเดียเช่นเดียวกัน
แดงอินเดียเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
มีกี่สายพันธุ์นี่ครับทั้งหมดที่ที่เราทำพันธุ์ขายอยู่ที่เนี่ย
เอ่อมีมีหลายสายพันธุ์นะ เดี๋ยวพี่แนะนำไปทีละสายพันธุ์
ครับผม
ส่วนในเนี้ยน้ำผึ้งเบอร์สิบเอ็ดเนี่ย
น้ำผึ้งเบอร์สิบเอ็ดทำไมมีแต่ป้าย
หมด หมด
<laughs> หมด
หมด อันนี้ไม่ใช่น้ำผึ้งนะ เป็นฝรั่งนะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่น้ำผึ้งนะครับ
หงหงเป่า
หงเป่านะครับ
หงเป่านะคะ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับน้ำผึ้งเบอร์สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ อ่า เมื่อกี้เมื่อกี้ใช่ไหมที่เราบอกว่าตัวช่วยผสมเกสรอ่ะ
ครับ ครับ
อีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือเกาหลาง
อืมมีสองสายพันธุ์
ใช่ค่ะ เกาหลางเบอร์หนึ่งนี่ก็
ครับ
อ่าออกดอกมาก็จะดกโดยธรรมชาติเช่นเดียวกับเอ่อแดงอินเดียนะคะ ดกติดผลเองได้เลย
โอ้โหดูดูดอกเขาครับดูดอกเขาดอกเขาดกมากๆอืม
นะคะ เลี้ยงง่ายค่ะสองสายพันธุ์นี้เลี้ยงง่าย
เกาลาง
เกาหลางเบอร์หนึ่งหรือพุทราห้าสิบ
เอาทำไมต้องว่าเป็นพุทราห้าสิบมัน
อ่าเท่าที่พี่ทราบมาเมื่อก่อนน่ะ ที่ต้นตำรับประเทศเขาเลยอ่ะเขาขายอ่ากิโลละห้าสิบมั้งคะ
ครับ ครับ
ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
อ๋อ
อ่าเขาก็เลยเรียกพุทราห้าสิบมา
พุทราห้าสิบ
ถูก
เกาหลางเบอร์หนึ่งเป็นพุทราไต้หวันใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ต้นละสองร้อยบาท
สองร้อยบาท อันนี้สามารถทำผลผลิตขายได้ สามารถช่วยผสมเกสรให้พันธุ์อื่นได้ เพราะรสชาติก็อร่อยไม่แพ้พันธุ์อื่นๆ
ครับ
เช่นเดียวกัน
โอ้
นะคะ
รสชาติได้ผสมเกสรได้ดี
ใช่
โอ้โหได้ ทู in วัน ถ้าใครได้เกาหลาง
แต่ว่า อ่าข้อจำกัดของเขาก็คือว่าถ้าอากาศร้อนจัด ถ้าสุกในช่วงที่อากาศร้อนจัด ความกรอบจะหายไป
อ๋อ
แต่ถามว่ายังอร่อยไหมอร่อย แต่ว่ามันจะนิ่ม นึกออกไหมคะ คือกัดดังกรอบกับกัดแบบนิ่มๆ
ครับผม
อ่า พอจะนึกภาพออกเนาะเนี่ย
ครับ
อันนี้คือลักษณะพันธุกรรมของพันธุ์นี้เขาจะเป็นอย่างนั้นนะคะ อ่า ทีนี้
ครับ
ถ้าถามว่าพุทราในสวน ตอนนี้มีกี่สายพันธุ์ น่าจะปีที่แล้วพี่มีเจ็ดเนาะ
ครับ
ปีนี้น่าจะแปดแล้วนะ เพิ่มเบอร์สิบหกขึ้นมาอีกหนึ่ง
โอ้ยนี่ไฮไลท์เลยผมเห็นในเน็ตในโซเชียลกันเออ
ตัวใหม่ล่าสุด <laughs> ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ
เอ็ม สิบหก โอ้โหสวนเสบียงบนดินมี เอ็ม สิบหก ด้วยนะครับ
อ่า มีสต็อกเยอะนะคะ ใครต้องการลงแบบเป็นแปลงทักมาได้เลยคุยเรื่องราคา ตอนนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะ
หนึ่งพันบาท
ใช่
โอ้ แล้วมีตัวอย่างในแปลงให้ดูไหมครับว่า เอ็ม สิบหก นี่เราปลูกมันเจริญเติบโตงอกงามไง ถ้าคนมาดูว่าจะได้ต้นพันธุ์แต่อยากดูแปลงด้วยมีไหมครับของเรา
มีค่ะ อ่า แปลง เอ็ม สิบหก มีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดต้น
โอ้โห
ที่ ที่จะมีผลผลิตออกปลายปีนี้นะคะ
ครับผม
ปลายปีหกแปดนะคะ
ครับ
อ่า จะมีผลผลิตออก
หนึ่งร้อยต้นนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ถือว่าเป็นโชว์รูมที่มีครบทั้ง
ทั้งแปลงเลยนะคะ
ทั้งแปลงทั้งต้นพันธุ์นะครับ
อ่า
ให้ได้ดูชัดเจนมากๆ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหิมะขาว ซึ่งก็ใกล้จะหมดแล้ว จะมีทั้งแบบเสียบยอดนะคะ ที่พี่เสียบไว้เอง แล้วก็แบบทาบกิ่งนะคะ
ข้างหน้านี่ที่เห็นยอดอ่อนๆสวยๆนี่คือเสียบยอดใช่ไหมครับตัวนี้
อ่า หิมะขาวค่ะก็จะมีทั้งเสียบยอดทั้งทาบ
หิมะขาว
แต่ว่าเราเลี้ยงต้นใหม่นะคะเราเลี้ยงต้นใหม่ถ้า
อืม
ถ้าต้นมันอายุเยอะ
ครับ
เราก็จะตัดกิ่งเก่าออกนะคะ
ครับ
เนี่ย อ่า ถ้าพุทรา พุทราข้ามปีนะคะ ลูกค้า ข้อดีของการได้ต้นพันธุ์พุทราข้ามปี
ครับ
ไม่ต้องข้ามห้าหกเดือนขึ้น คือตอจะได้ใหญ่
ครับ
จะโตเร็วนะคะ
อืม
ทีนี้ถ้ากิ่งเขาแก่ ถ้ารู้สึกว่ากิ่งแก่แล้ว จะตัดออกให้เขาแทงยอดใหม่
ครับ
มันก็เลยจะได้เขียวสวยๆแบบนี้ เห็นไหมคะ
อืม สวยจริงๆ
พุพุทรายิ่งทำสาว
พี่
ยิ่งได้สวย
อ๋อ พี่พุทรานี่จะกิฟไม่เกี่ยวกับต้นแก่หรือว่าไม่แก่
ถูก
ยิ่งตัดยิ่งแต่งเขาก็ยิ่งสวย
ถูกค่ะ
โอ้
ยิ่งแก่ยิ่งดีตอใหญ่
ครับผม
นะคะ ยิ่งแก่ยิ่งดีตอใหญ่ สังเกตว่าถ้า ถ้าเป็นกิ่งที่ทาบมาใหม่นะคะ ถ้าเป็นกิ่งที่ทาบมาใหม่
ครับ
ตอจะ ตอจะยังสู้กิ่งเก่าไม่ได้ เห็นไหม ใบจะดูสวยแต่ตอจะยังเล็กอยู่
โอ้
เห็นไหมคะ
ครับผม
สู้อันนี้ไม่ได้นะ
เนาะ
เห็นไหม สู้อันที่เราเลี้ยงนานไม่ได้
ครับ
แต่เวลาลงดินอันไหนจะโตเร็วกว่า ซึ่งพุทราโตเร็วหรือโตช้าไม่ได้เกี่ยวกับกิ่งเสียบยอดหรือกิ่งทาบ
ครับ
ลูกค้าหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดว่ากิ่งเสียบยอดจะโตเร็วกว่ากิ่งทาบ นั่นเป็นเพราะว่ากิ่งเสียบยอดเขาเอาตอใหญ่มาเสียบ
อื
ดูตอนะ
ม
ดูตอเห็นไหม
มันแตกต่างกันกับตัวที่เขาหาอาหารให้ โอ้โห
ถูก <laughs> ถูกต้องค่ะถูกต้อง
โอ้ ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับลักษณะกิ่งนะคะ เกี่ยวกับการเจริญเติบโต
อืม ครับผม
เกี่ยวกับตอนะคะ อ่า
อืม นี่ก็ได้ความรู้ไปอีกแล้ว เวลาไปเลือกซื้อกิ่งพันธุ์นะครับ
ใช่ เลือกที่ตอใหญ่ๆ
ครับ
อวบๆนะคะ เพราะว่ากิ่งเนี่ย
อืม
ถ้ากิ่งแบบเนี้ย เวลาที่เราลงปลูกนะคะ
ครับ
ลูกค้าหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจเนาะโอ้ย
โอ้โห
หักเลย
หักเลย
ไม่เป็นไร
ไม้หัก
ไม้หักเฉยๆ ต้นไม่หัก
ไม้หักเฉยๆครับ ต้นยังได้นะครับ
อ่ะเอาต้นใหม่เนาะ
ต้นใหม่
พี่ก็จะความเคยชินหิ้วเลยไง อาศัย <laughs> หิ้วเลย อ่ะทีเนี้ย เวลาที่เราลงปลูกนะคะ
ครับ
เราจะปลูกแบบนี้เลยก็ได้ หรือถ้าอยากให้โตเร็วตัดเลยค่ะ
ตัดต้นเหรอพี่
ใช่ ตัดเลยได้
อุ๊ย
สมมุตินะ พี่เอาเอา
ไม่ต้องเสียดายเลยครับแบบว่านี่เป็นสูตรของสวนเสบียงบนดินนะครับ
ไม่ต้องเสียดาย
ซึ่งเราไม่เคยได้ยินบ่อยนะแบบนี้
อ่าสมมุติ สมมุติว่ากิ่งทาบมาแบบนี้นะ
ครับครับพี่ต้อยครับ
กิ่ง กิ่งทาบมาแบบนี้นะคะ
อ่ะครับผม
เห็นไหมคะ
ครับ
กิ่งที่ทาบเนี่ยมันเป็นกิ่งเก่าบนต้น
ครับ
บนต้นที่เราเอาไปทาบมาเนาะ เราจะเลี้ยงแบบนี้ก็ได้โดยที่ไปดูยอดที่ข้างบนเนี่ยค่ะ ยอดไหนสมบูรณ์เราเอายอดนั้น
เราไม่ได้เอาทุกยอดเหรอพี่ต้อย
ไม่ค่ะ ถ้าเราจะให้เขาเลี้ยงต้นเราเอาทุกยอดก็ได้
อ๋อ
หมายถึงว่าปีแรกอะเราไม่ได้เน้นให้เขาเอาผลผลิตเราจะเลี้ยงให้ต้นใหญ่
ครับ
นะคะ มันได้ทั้งสองแบบมันไม่มีผิดถูก
อืม แต่ถ้าอยากได้แบบโตไวๆล่ะ แบบ
อ่า สมมุติว่าถ้าถ้าเป็นพี่ปลูกเนาะเห็นไหม
กิ่งสูงๆขึ้นไปอ่ะ ครับ
เขากำลังแตกตาใหม่
ครับผม
อ่า ทีเนี้ยพี่จะดูแล้วว่าไอ้ยอดที่แทงออกมาตรงเนี้ย อันไหนสมบูรณ์สดสุด
ครับ
อันไหนสมบูรณ์ที่สุดเวลาที่พี่ปลูกลงดินไปนะ
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าตอเขายังไม่ไม่ไม่ได้โตมากนะคะ
อืม
ถ้าอันเนี้ยยอดเนี้ยสมบูรณ์สุด ด้วยส่วนตัวพี่พี่จะตัดตรงนี้เลย เห็นไหมคะ
โอ้ที่เห็นงามๆอยู่ในสวนของเรานี่ เทคนิคตัวนี้เลย
ใช่ คือพี่จะตัดตรงนี้ และเลี้ยงอันนี้เลย คือเอาความใหม่
อ๋อ
พุทราทำสาวเอาความสดใหม่นะคะ แต่ถามว่ากิ่งนี้เลี้ยงได้ไปเอายอดบนได้ไหมได้เหมือนกัน
อืม ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วแต่เทคนิคของใครของมันลองทำดูก็ได้ หรือวิธีปลูกอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลูกแนวนอนแบบนี้
หืม เหมือนมะพร้าวเลยเหรอเฮ้ย ปลูก
ถูก ทีนี้พอยอดนี้แทงขึ้นมาเขาจะเป็นกิ่งกระโดงหมดเลย
ครับผม
อันไหนสมบูรณ์เอาอันนั้นนะคะ
อืม
นึกออกไหมคะ
ครับผม
คืออันนี้เราเอามาทำเป็นต้นพันธุ์เฉยๆ ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเอาต้นของเขาไปตลอด
ครับ
แต่เราจะเอายอดใหม่ที่แตกขึ้นมา อันไหนที่สมบูรณ์
อ๋อ
นะคะ มันจะเป็นแบบนั้น
ครับ
อ่า ลูกค้าบางท่านเห็นกิ่งหักเห็นอะไรแบบซีเรียส ไม่ต้องซีเรียสค่ะ เนี่ยเขาแทงออกมาใหม่อย่างเงี้ย ตรงนี้หักไปตรงนี้ออกมาสวย
อืม ครับ สวยกว่าเดิมอีก
ถูก
<chuckles>
<laughs> นะคะ
เพราะว่ามันเป็น อ่า พืชที่จะต้องแต่งสาวทุกๆปีนะพี่เนาะ
อ่าใช่ใช่พุทราเป็นพืชที่ต้องแต่งสาวนี่เห็นไหมถ้าเขาแทงยอดใหม่นะพี่จะพามาดู
อ๋อ
พี่จะพามาดู
ครับ
การแทงยอดใหม่เนี่ย ชอบหิ้วแบบนี้ไงมันจะ
<chuckles> เพราะว่าไม้ก็ทำเป็นไม้ไผ่ธรรมดา
เห็นไหม
โอ้
อวบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า ทีเนี้ยถ้าเราเลี้ยงต้นเนี้ยขึ้นค้างก็จะถึงเร็ว
ครับ
แต่ถ้าเราไว้ทุกกิ่ง ทุกกิ่ง ทุกกิ่ง การที่เราต้องการความสูงก็จะไม่ได้ แต่เราจะได้ทรงพุ่มเตี้ย
อืม ครับ
นึกออกไหมคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้สูงหรืออยากได้เตี้ย อยากได้โปร่งหรืออยากได้คุมดิน แต่ถ้าต้นมันเตี้ยช่วงปีแรกอ่ะ เวลามันติดผลน่ะ มันจะโน้มลงดิน
อ๋อ มันก็มีปัญหาของมันอยู่
อ่าลองลองนึกภาพออกนะคะ ว่าถ้ากิ่งอยู่ตรงเนี้ยทรงพุ่ม คือไม่ว่าจะแบบนี้หรือแบบนี้ต้นเขาก็จะใหญ่เหมือนกันแต่ว่าถ้ากิ่งเขาอยู่ประมาณนี้แล้วเขาติดผล
ครับผม
เวลาน้ำหนักผลเยอะๆเขาจะโน้มลงไปกองอยู่ที่ดิน
ครับ
เราจะอ่าเราจะต้องเอาเชือกมาโยงเอาอะไรหลายๆอย่าง แต่ถ้าเขาอยู่สูงหน่อยโน้มยังไงก็ไม่ถึงดิน
อืม
นะคะ
อ๋อ เป็นเทคนิคที่แบบว่า
อ่า ใช่
โอ้โฮ อันนี้เนี่ยเกิดจากการปฏิบัติจริงนะครับ เรามาเลือกสายพันธุ์ที่นี่นะ เราก็จะได้รู้วิธีการปลูกไปในตัวด้วย
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะที่ที่ที่หมดสต็อกเลยก็จะมีน้ำผึ้งกับราชาหิมะ
ครับ ราชาหิมะ
ใช่ ราชาหิมะก็เป็นตัว ตัวเด่นเลยนะคะ ตอนนี้
สองร้อยห้าสิบบาท
ราคาสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือลูกค้าจองไว้หมดแล้วก็เลย
ครับ โอ้ อันนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับที่เราเห็น
ใช่จะมีต้นพันธุ์อีกทีนึงก็ประมาณปลายกรกฎามั้งคะ ตอนนี้ไม่มีนะ
ครับ โอ้ เห็นออกมาเมื่อกี้พันกว่าต้นนะครับ เห็นที่ปลูก เห็นที่ทำอยู่ตรงเนี้ย ไม่ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ เป็นพื้นที่ที่เยอะมาก เหลือแค่นี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ <laughs> หรือ
เดือนหนึ่งเนี่ยมีต้นพันธุ์ไม่ต่ำกว่าพันกว่าพันกว่า ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน
ใช่ค่ะ นอกจากว่าลูกค้าที่ที่จองเราก็จะจัดคิวไว้ให้
<laughs> ที่จอง อืม
ค่ะ
ถ้าจองแล้วก็มัดจำแล้วว่าจะปลูกวันนั้นวันนี้เราก็จะจัดไว้ให้อย่างสวยงามไว้ให้
ใช่ค่ะ แต่ลูกค้าที่จองก็ต้อง confirm เราด้วยนะว่ารับหรือไม่ บางคนน่ะ จองไว้แพะเวลาสวนถามไปว่ารับหรือไม่รับ อ่านไลน์แต่ไม่ตอบอย่างเงี้ย เราก็จะสละสิทธิ์ขายคนอื่นไปนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้แน่นอนว่าลูกค้าจะรับหรือไม่รับ
อืม ครับ
แต่อย่างน้อยถ้าตอบเรามาว่ารับวันนั้นวันนี้เราจะล็อกคิวไว้ให้อะไรประมาณนั้นนะคะ
โอ้ นะครับ ก็คือต้องคุยกันนะครับทั้ง
ถูกค่ะ ไม่งั้นคุณจองแล้วไม่ confirm มันเสียโอกาสในการขายของทางสวนด้วยนะคะ
ครับ โอ้ อันนี้ได้ข้อมูลทั้งสองด้านมาคุยกันนะครับ
ค่ะ
อ่า โอ้ชัดเจนมากๆ
เนี่ยพื้นที่โล่งไปเยอะเลย
โล่งมากๆเลย เข้ามารอบนี้โล่ง
โล่ง
ทั้งข้างหน้าที่ อ่า เสียบยอดใหม่นะครับ ก็เยอะแยะไปหมดนะครับ
ค่ะ
มาที่นี่มาได้ทั้งช็อปกิ่งพันธุ์ แล้วก็ได้ทั้งวิธีการปลูกนะครับ บางทีถ้าไม่เข้ามาถึงสวน เขาบอกว่าไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือ นี่ของแท้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเค
อ่ะเข้ามาทำนี้เอาลูกแมว
ครับเอาลูกแมวไป
<laughs>
ชัดเจนนะครับ วันนี้จะมาเอาหลายความรู้มากๆ
เอาลูกแมว
เดี๋ยวเราไปลงแปลงกันครับพี่
อ่า
เอาความรู้ไปฝาก เอฟ ซี เราสักหน่อยวันนี้
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับ วันนี้ขอบคุณพี่ต้อยมากๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ